อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยัสสังทาสังโคนัง อุปาสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพธัญจะมหาราชาตวังมังโกสัตถุ โนทีปังคะเลเทโวสุโพเท เสถิ กินจิเทโวเยสักโกปัจจังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนัง สัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สังคตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพอุทุกขา อุปัสสเมตุเตสังคตวาพุทธธัมมังรัตนัง โอสถังอุตตมังวรังปริลาหุปะสมะ นังธัมมเตชนะโสทินานัสันตุปัทวาสัพเพพยาอุปัสสเมตุเตสังคตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวุปัสสเมตุเต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญู หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลิกริโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังอายสังทาสัง โอโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพธัญจะมหาราชาตวังมังโคสันตุโนทีปังกะเลเทโวสุโพเทสิ เสถิ กินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตวาหิตังเทวมนเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสมะนังธรรมเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพ เพ โลคาวุปัสสมตุเต อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยู หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกริโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังวันตังยสังทาสังโฆนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอลาหัง ปะโพทัน จะมหาราชาตวังมังโพสันตุโนทีปังคะเลเทโวสุโภเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกิเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิติลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพนะชนา พะหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปัสสมันตุเต สักขตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหุปะสมะนังธรรมเตชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพวุปัสสมันตุเต สักขตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตชนะโสทินานัสตุปัทวาสัพเพโลคาอุปัสสมันตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหลังนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาคัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปติโต ไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัมภะ คุณากโลหะทะเยอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคทัญโยปิติภาคัสมิงโมคทา โมคลาโนจะ วามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอนันทะละหุโลกัสสโป จะมหาลามานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโต มุนิปุงขโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสีทะ จิตตวาทโกโสไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสินะคุณากาโลปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินวาสะชินสาวกา เอเตสิติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันติตา ระตะนังปุระโต อาสิทักขิเณเมตตาสุตตะกัง ทะชะกังปัจจะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธะโมระปะริตตัญจะอายาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชันทะนังอาสิเสสาปกาละสันทิตาชินานานาวะระสัจจุตาสัตตะ ปากะรัง ลังกตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพาหิรัญชตุปัทวาอาเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโมวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจเจนะชินะปัญชระมัชชันปิหิ วิหารันตังมหิเลตถาปะเรตุมัง สัพเพเตมหา ปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัม มานุภาวะปริโตจารามิชินะปัญชะเลติสาธุ